5. สัตว์ลึกลับในตำนานและผีถิ่นในล้านนา 5. ผีงู งูเจ้า งูใหญ่ที่มีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สิง อาศัยใกล้น้ำหรือถ้ำ ใครลบหลู่จะเจอเคราะห์ 4. ข่างดำ สัตว์ป่าต้องคำสาป สัตว์ป่าที่ถูกเล่าว่ามีวิญญาณสิง ถ้าใครล่าโดยไม่ขอขมา จะหลงป่าหรือเจอเคราะห์ร้าย 3. ผีฟ้า แบบล้านนา ไม่ใช่ผีร้าย แต่เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับการรักษาโรค ต้องทำพิธีฟ้อนผีฟ้า เพื่อขอขมาและรักษาคนป่วย 2. ผีปู่แสะ ย่าแสะ วิญญาณผู้คุ้มครองเมืองเชียงใหม่ ตามตำนานเป็นยักษ์ป่าอาศัยอยู่ดอยสุเทพ มีพิธีเลี้ยงผีทุกปี เชื่อว่าท่านดุ แต่คุ้มครองผู้เคารพ 1. ผีกองกอย สิ่งมีชีวิตรูปร่างเล็ก เดินขาเดียว ร้องเสียงกอยกอย มักออกหากินกลางคืน หลอกคนหลงป่า